มันเป็นสภาที่มันแก้ปัญหาให้กับประชาชนหรือมันเป็นสภาที่จะแก้ปัญหาให้กับนักการเมือง อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องขบคิดครับมาดูโครงสร้างของบัตรใบเดียวสมมุติกลับไปหารร้อยแล้วเกิดมีปัญหาโน่นนี่นั่นกัน มันจะมีคนเสนอล่ะครับกลับไปที่เดิมกันได้ไหม แล้วสุดท้ายก็จะไม่สนใจอะไรกันทั้งสิ้นเพราะการช่วงชิงอำนาจนั้นสำคัญที่สุดครับ
พี่โอจำได้ไหมถ้าบัตรใบเดียวเนี่ย
อืม
พรรคเพื่อไทยเขามีสสพึงมีด้วยเพื่อไทยจะได้เพราะเขต
ถูก
เพราะมันสสพึงมีมันเกินแต่ทำยังไงก็กลับไปใบเดียวเนี่ยทำปาร์ตี้ลิสต์ได้เยอะสิเพราะเพื่อไทยกำลังจะมาแรงใช่ไหม
ครอบครัวเพื่อไทย
ลด ลดเขตสิ
อ่า
ลดเขต
เพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องที่มาของสส จากหารร้อย ลงมติล้มหารร้อยที่กรรมาธิการไปมีมติกัน
ครับ
กลับมาหารห้าร้อยและกลับมาหารร้อยอีก เพื่อแก้ปมนี้เชิงอำนาจใครอาจจะได้ประโยชน์
โอ้ลองเราดูแบบนี้ด้วยกัน
ครับ
ถ้าบัตรสองใบนี่บัตรโครงสร้างบัตรสองใบหารร้อยเนี่ยเพื่อไทยได้ประโยชน์
เพื่อไทยก้าวไกลประชาธิปัตย์จะได้ประโยชน์
บัตรสองใบหารห้าร้อย
พลังประชารัฐภูมิใจไทยก้าวไกลชาติพัฒนาพรรคเล็กและพรรคตั้งใหม่จะได้ประโยชน์
บัตรใบเดียว
แต่ถ้าบัตรใบเดียวคนที่จะได้ประโยชน์คือใคร
พลังประชารัฐภูมิใจไทยพรรคก้าวไกลพรรคเล็กพรรคตั้งใหม่
โอ้โห
โครงสร้างเหล่านี้ตอบรับใครล่ะ พรรคเยอะๆเนี่ยยิ่งดีต่อพลังประชารัฐขั้วเดิม
สิ่งที่เกลียดที่สุด
คือ
ไม่ชอบที่สุด คือคนที่รู้ทัน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาทำไมต้องยูเทิร์นไปยูเทิร์นมา
เออ
จากหารห้าร้อยจากหารร้อยมาเป็นหารห้าร้อย
ไปหาห้าร้อยจากห้าร้อยจะมากลับมาร้อยอีกแล้ว
มันเพราะอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าตอนนี้ที่ยูเทิร์นร้อยห้าร้อยเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยให้กลับไปดูที่ราก
อืม ครับ
อะไรแล้วแต่ที่เกิดปัญหาเขาบอกให้ไปดูที่ราก
เออ
ปฐมบทของการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้จากใบเดียวเป็นสองใบเนี่ยเพราะอะไร
เพราะเงื่อน
หนึ่ง
เงื่อนไข ในการเข้าร่วมของพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ตอนนั้นมีสามข้อ หนึ่งในนั้นคือแก้รัฐธรรมนูญ
อ่า ต่อมาเป้าใหญ่เหตุผลที่แก้บัตรสองใบอะรอบที่แล้วเลือกตั้งที่แล้วอะจากว่าด้วยเรื่องของ หนึ่งเสียงไม่ตกน้ำ
ครับ
เสียงไม่มีตกน้ำเก็บตกหมดส่งผลให้พรรคก้าวไกลถล่มทลายเลย
ตอนนั้นพรรคอนาคตพรรคอนาคตใหม่โตมากค้อนถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขากลัวว่าอนาคตใหม่ภายใต้ชื่อใหม่ก้าวไกลเนี่ย
อ่า
จะขึ้นมาอีกเพราะ
ถูก
แก้รัฐธรรมนูญเพื่อบอนไซก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเขาประเมินตอนนั้นนะ
อ่า
ไม่น่ากลัวตอนนั้นไม่น่ากลัว
เพราะ เพราะเพื่อไทยเขตมันจะมากกว่าปาร์ตี้ลิสต์อ่า
เออ และอนาคตใหม่ดูสิฮะตอนนั้นนะได้แปดสิบเอ็ดที่นั่งบัตรใบเดียวอะ
ครับ โอ้โห
ใช่ไหม
คะแนนเท่าไหร่หกล้านสาม
หกล้านสามสสเขตก็ได้แค่สามสิบเองแต่ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเพียบเลยห้าสิบเอ็ดที่นั่ง
สามสิบ ปาไปห้าสิบเอ็ดครับ
แต่พอมาถึงตอนนี้เขาประเมินใหม่ว่า
ว่า
ก้าวไกลไม่น่ากลัวเท่าเพื่อไทยเห็นยัง
<laughs>
ปฐมบทมันเปลี่ยนปฐมบทมันเปลี่ยน
นี่เขากลัวผีเพื่อไทยใช่ไหม
ใช่
มาหลอกหลอน
ใช่
นี่คือปฐมบทแล้วมาดูไทม์ไลน์ตอนนั้นกว่าที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้นะ
ยี่สิบสี่มิถุนา
โอ้โหยี่สิบสี่มิถุนาผ่านร่าง
อ๋อนั่นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองเลยวันนั้น
อ่ายี่สิบหกสี่แล้วก็มาเรื่อยๆไปแก้กันวันไหน
นี่มาเรื่อยๆมาจบ ประกาศก็คือพฤศจิกานี่ก็ประมาณสักหกเดือนใช่ไหม
ใช่
จากมิถุนามาพฤศจิกาประมาณหกเดือนประกาศใช้เห็นยังแก้จากบัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบหกเดือน
ใช่ ครึ่งปีกว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้กันได้และรอบนี้ถ้าจะมีการกลับ
เออ
ไปหารร้อย
ครับ
หรือว่ากลับไปยูเทิร์นทำให้
เป็นบัตรใบเดียว
บัตรใบเดียวคืนชีพจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกเท่าไหร่พี่บี
ประมาณ สี่ถึงหก เดือนจริงสี่เดือนนี่ก็แก้ได้แต่ว่าแล้วแต่ว่าจะเอาเท่าไหร่
มันเป็นสภาที่ไป
อายุ อายุรัฐบาลเนี่ยแปดเดือนเนี่ยภายในเดือนก็แก้ได้
มันเป็นสภาที่มันแก้ปัญหาให้กับประชาชนหรือมันเป็นสภาที่จะแก้ปัญหาให้กับนักการเมือง อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องขบคิดครับมาดูโครงสร้างของบัตรใบเดียวสมมุติกลับไปหาร้อยแล้วเกิดมีปัญหาโน่นนี่นั่นกัน มันจะมีคนเสนอหรอครับกลับไปที่เดิมกันได้ไหม แล้วสุดท้ายก็จะไม่สนใจอะไรกันทั้งสิ้นเพราะการช่วงชิงอำนาจนั้นสำคัญที่สุดครับ
พี่โอจำได้ไหมถ้าบัตรใบเดียวเนี่ย
อืม
พรรคเพื่อไทยเขามีสสพึงมีด้วยเพื่อไทยจะได้เฉพาะเขต
ถูก
เพราะมันสสพึงมีมันเกินแต่ทำยังไงก็กลับไปใบเดียวเนี่ยทำปาร์ตี้ลิสต์ได้เยอะติเพราะเพื่อไทยกำลังจะมาแรงใช่ไหม
ครอบครัวเพื่อไทย
ลด ลดเขตสิ
อ่า
ลดเขตเพิ่มปาร์ตี้ลิสต์
อ่า
แทนที่จะร้อยเป็นร้อยห้าสิบกลับไปที่เดิม
ครับ
เขตได้เหลือสามร้อยพอสามร้อยห้าสิบพอ
คุมเขตลงไป
ทำแบบนี้ได้ไหม
ลดเพื่อเอาปาร์ตี้ลิสต์
ดีไหม ปาร์ตี้ลิสต์ไม่มีเพื่อไทยเราคนอื่นพรรคเล็กก็มาแชร์กัน
อ่า
เหตุผลกลับมาใช้บัตรใบเดียวคืออะไร วิตกพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลไม่น่าห่วงแล้วเห็นยังปฐมบทเปลี่ยนไหม
เออ
บทเรียนเลือกตั้งกทมเป็นยังไงครับ
เห็นแล้วว่าพรรคก้าวไกล ไม่ใช่ตัวที่เป็นภาวะคุกคามในทางการเมือง
เพราะเขาอ่านอารมณ์แบบนี้พี่โออารมณ์คนอยากเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะฉะนั้นสาวกของก้าวไกลอาจจะเทไปเพื่อไทยได้
ใช่
บทเรียนของไอ้บางกอกโมเดลไงถูกต้องพรรคเล็กพรรคใหม่เนี่ยแจ้งเกิด
บางกอกโมเดล นี่จึงต้องกลับมา ที่ตัวเดิมต่อมา
ระบบระบบหลายพรรคเนี่ยตัวแปรจัดตั้งรัฐบาล
เออ
ซึ่งสอดรับกับลุงตู่สอดรับกับสามปอสอดรับกับพลังประชารัฐ
เออ โอ้นี่เพื่อเข้าสู่อำนาจนี่คิดกันขนาดนี้เลยเหรอ
ฝั่งขั้วเดิมหวังจัดตั้งรัฐบาลนี่ไง
เออ
บัตรใบเดียวขั้วเดิมมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลถ้าบัตรสองใบ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นหารร้อยหารห้าร้อยเนี่ย
อ่า
โอกาสน้อยมาก
อ่า
แต่ถ้ากลับไปบัตรใบเดียวเนี่ยโอกาสเขากลับมีลุ้นเอามีลุ้นแล้วกัน
อ่า
มีลุ้น ตอบโจทย์พลเอกประยุทธ์ไปต่อ
เฮ้ยไปต่อเลยนี่จะแปดปีแล้วนะ
ไปต่อครับ
จะไปต่ออีกเหรอ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องที่มาของสส จากหารร้อย ลงมติล้มหารร้อยที่กรรมาธิการไปมีมติกัน
ครับ
กลับมาหารห้าร้อย และกลับมาหารร้อยอีก เพื่อแก้ปมนี้เชิงอำนาจใครอาจจะได้ประโยชน์
โอ้ลองเราดูแบบนี้แล้วกัน
ครับ
ถ้าบัตรสองใบนี่บัตรโครงสร้างบัตรสองใบหาร้อยเนี่ยเพื่อไทยได้ประโยชน์เต็ม
เพื่อไทยก้าวไกลประชาธิปัตย์จะได้ประโยชน์
ๆบัตรสองใบหาหน้าร้อย
พลังประชารัฐภูมิใจไทยก้าวไกลชาติพัฒนาพรรคเล็กและพรรคตั้งใหม่จะได้ประโยชน์
บัตรใบเดียว
แต่ถ้าบัตรใบเดียวคนที่จะได้ประโยชน์คือใคร
พลังประชารัฐภูมิใจไทยพรรคก้าวไกลพรรคเล็กพรรคตั้งใหม่
โอ้
โครงสร้างเหล่านี้สอดรับใครล่ะ
โห
พรรคเยอะๆเนี่ยยิ่งดีต่อพลังประชารัฐขั้วเดิม
สิ่งที่เกลียดที่สุด
คือ
ไม่ชอบที่สุด คือคนที่รู้ทัน กรณีของกติกาว่าด้วยเรื่องที่มาของสสไม่ว่าหารร้อยหารห้าร้อยหรือจะกลับไปที่บัตรใบเดียวมันเป็นเรื่องของเกมแห่งอำนาจครับ
ต้องมาลุ้นว่าเกมแห่งอำนาจบัตรใบเดียวคืนชีพนั้นจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหน